ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
'Cause all of me loves all of you.
ซื้อ Camry ทุกรุ่น รับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตทพลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน โตโยต้าร่วมส่งเสริมคุณค่าการศึกษาไทย โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณนินาถชัยธีระพิญโย รองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีอธิการบดีและคณะผู้บริหารทั้งสองมหาวิทยาลัยร่วมแสดงความยินดีครับโตโยต้าได้มอบทุนสนับสนุนสำหรับนักศึกษาทั้งสองมหาวิทยาลัยมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งนับเป็นครั้งที่ สี่สิบสอง โดยมีนักศึกษาจากธรรมศาสตร์ได้รับทุนแล้วจำนวน เก้าร้อยสิบสี่ ทุน คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท และนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับทุนแล้วจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด ทุน คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น สิบสองล้านสี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทครับ สถานที่อารยสถาปัตย์แห่งปีประเภทวัดและศาสนสถานในช่วงสามปีที่ผ่านมาในงานรวมพลคนจิตอาสาเพื่ออารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนเราก็ได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณยกย่องวัดต่างๆให้เป็นต้นแบบในการสร้างทำอารยสถาปัตย์เพื่อญาติโยมทุกวัยมาแล้วสามแห่งนะครับ นั่นก็คือหนึ่งมหาวิหารหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรกรุงเทพมหานครครับ สองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาครับ และสามพุทธอุทยานมหาราชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาถึงปีนี้ก็ได้มีการเสนอชื่อและส่งภาพเข้าประกวดกันมาหลายวัดแล้วนะครับ เริ่มจากวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ วัดยานเวศกวันที่พุทธมณฑลสายสี่ วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรี วัดศรีสะทองและวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม และที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อนะครับว่าที่สุดแล้วจะมีวัดใดบ้างนะครับที่จะได้รับการโหวตจากคณะกรรมการตัดสินของเรา ให้เป็นสุดยอดวัดอารยสถาปัตย์แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ช่วงหน้าไปชมชีวิตและการเดินทางของลูกล้อหญิงนักสู้กันต่อครับ